เตรียมเปิดตัว OnePlus สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสาม นี้ ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง ให้จอ QHD+ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ เรียกว่ามีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ OnePlus สิบเอ็ด ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าได้ผ่านการรับรองแล้ว และเตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยครับ โดยแหล่งข่าวที่ต่างประเทศระบุว่าได้พบรายชื่อสมาร์ทโฟนรุ่นปริศนาของทาง OnePlus ที่มีชื่อรหัสว่า ซี พี เอช สองสี่ห้าหนึ่ง ที่คาดว่าจะเป็น OnePlus สิบเอ็ด พร้อมกับข้อมูล Android สิบสาม การรองรับ ห้าจี และ Bluetooth ห้าจุดสาม ครับ โดยบางสำนักข่าวคาดว่าอาจเป็น OnePlus Nord รุ่นใหม่ก็เป็นได้ครับ โดยคาดว่า OnePlus สิบเอ็ด จะใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง ให้แรมมาที่ สิบหก กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว คมชัดระดับ QHD+ มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ พร้อมระบบชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์อีกด้วยครับ ซึ่งถ้าดูจากกำหนดการเปิดตัวของรุ่น OnePlus สิบ Series ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา จึงเป็นไปได้ว่า OnePlus สิบเอ็ด ก็น่าจะเปิดตัวช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม นี้แหละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ